ไอ้เหี้ยจ่าทำคลิปเย็นกูปะเนี่ย
ของก่อนได้ไหมเดี๋ยวโอนให้
อะไรนะครับ
ของก่อนได้ไหมเดี๋ยวโอนให้
ตัวจริงเปล่าวะเพื่อน
ตัวจริงตัวจริง
ตัวจริงตัวจริงตัวจริง อันนี้ตัวเซฟไงตัวหลักอะไรนะเทสซ่า007น่ะ
จ้า
ครับ <laughs> เอ้ย โอเค
เฮ้ยจ้า อย่ายืนเฉยดิ
รอแป๊บนึงนะ10 วินะเดี๋ยวโอนให้
เฮ้ยไม่ได้
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บ
เอาสไนลงวอเต็มระบบเป็นยังไงไปดู อันนี้ของจริงจริงจังจริงใจไม่จริงโจ้ไอ้เหี้ย85เพียบเลยโอ้โหเต็ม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 ทั้งนั้นเต็มเต็มทั้งนั้นโอเคได้เล่นได้เล่น
โอ้เชี่ยลงเยอะจัดไอ้สัตว์
เจ็บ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 
ไอ้หนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เจ็บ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  หัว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  หัวลั่นหัวลั่นหัวลั่น
ไล่สาลายสาลายสามตัว
เจ็บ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 
ไอ้ ตายตายตาย
โอเค ตายยังวะบ้านสาลายโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมืดเลยเมื่อกี้ อย่าบอกว่ายังรักไม่อยากฟัง
สาลายสองตัวจ้ะบ้านสาลายมันมีบ้านสาลายชั้นแรกอะชั้นเดียวมีตัว
รถเบนเทนมีรถเบนเทนมี
มันจะตายมันตาย ไอ้บ้านนั้น
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กเอาให้ได้เอาให้ได้
บ้านเยอะบ้านเล็กสองตายสองตายสอง
โอเคโอเค ดินแดงเหรอรู้มือรู้มือรู้มือดินแดงรู้มือ โอเคเห็นละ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  อย่าบอกว่าอยากมันก็ทันมาสุดหล่อ
ขอรหัสแดงหน่อยครับ
ก็ปาไปแล้วไงอันนึงอ่ะเอาลายเซ็นหรือเปล่า
ขอรหัสแดงหน่อย
อยากได้ลายเซ็นก็เข้ามาสุดหล่อบ่อน้ำมัน
เฮ้ยขอที่ตัวเปล่า
เฮ้ยไอ้รถหัวแตกตายตายตาย-15มาวินชินรั้วมาวินชินรั้ว
ยิงตีนได้ยิงนะตอดยานไว้
เอ้าตายดิตัด ทะลุรั้วแม่งฟักเกอร์ไอ้เหี้ย SVD เนี่ยมันดีจริง เฮ้ยมาวินโอ้โหพลาดโอ้โหพลาดไอ้สัตว์เอ้ย แม่งดันแล้วมันดันแล้ว
รถจิ๊บหลังรถจิ๊บหลังรถจิ๊บหลัง
หลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลโซนให้อยู่โซนให้อยู่ เฮ้ยหัว ล่วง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 หนึ่งล่วงหนึ่ง โอเคโอเคชินรั้ว
โรงพยาบาลขอเพิ่มขอโรงพยาบาลขอเพิ่ม
ไปช่วยโรงพยาบาลไปช่วยโรงพยาบาลคน โอ้ยไอ้เหี้ยตายว่ะ โพสปล่อยอยู่นะเฮ้ยมี รอมอรู้สิ
รอกระบาลมาก่อนเลยดิ เฮ้ยมันอยู่ชั้นสอง
รู้มือ รู้มือ
ถอยจากจุดเกิดถอยจากจุดเกิด
เออตายโอ้ยเหี้ยร 125พ่อมึงเลยสัสโอ้โหมาตัวแรกก็รู้มือแล้วรู้จัดไอ้เหี้ยไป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 ค่อยๆดันพาดันหน่อยพาดันหน่อยค่อยๆดัน พาดันหน่อยพาดันหน่อยพาดันหน่อยพาดัน
ไม่รู้อ่ะ
จ่าเห็นไหมซอกไม้เอ้ซากไม้ซ้ายไลออดไลออดของโลเด็ก เต็มชุดเต็มจ่า
ไปดูหลัง market ใหญ่ด้วยนะ
เจ็บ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 
ดูหลัง market ใหญ่ด้วยนะ
เจ็บเจ็บ
ใช่ป่ะไอ้เหี้ยหลังไอ้หินไกลนะไกลเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย มองไม่เห็นว่ะ
หลังก็ได้พี่ถ้ามองไม่เห็นยิงหลังยิงรอบๆก็ได้พี่
ซ้ายซ้ายบ้านสองซ้าย
เฮ้ยยิงไม่โดนเลย อย่าดันโพสห้ามดันโพสเด็ดขาดนะ
market
ขยามึงมีเยอะก็มาเลยขยามึงมีเยอะก็เอา
ไอ้ตรง market ไม่ไหววะที่จ่ายเดี๋ยวผมไปช่วยตรง market นะ
โอเคโอเคไปเลย
ถอยมาได้ไหมเทพแซมถอยมาได้ปะ
ไม่ได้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 ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์
เฮ้ยดินแดงเกิดดินแดงเกิดดินแดงเกิด
ถอยกลับมาเทพแซมถอยกลับมาถอย พี่ดัน
บ้านสองชั้นมีตัวบ้านสองชั้นมีตัวบ้านสองชั้นมีตัว
เข้าโพสจะเข้าโพส
จะเข้าโพสยิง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 ตัวจะเข้าโพส
เอาเลยเอาเลยเลยมาอยู่ใต้ตำรวจแล้วนะ
ตำรวจหน่อยตำรวจหน่อยตำรวจหน่อย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเฮ้ยบ้านสปริงบ้านสปริงเข้าแล้วตัวเต็มหนึ่งตัว โอ้หนักเก็ตปลา
พี่ลงแล้วพี่ลงแล้ว
เป็นไง
ตายไปยังตำรวจเคลียร์ยัง
ตำรวจเคลียร์ยัง
ตำรวจเคลียร์ตำรวจเคลียร์แต่ของเพื่อน
สปริงต้องเยอะสปริงต้องเยอะนะ
ดันมาแล้วอ่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องขึ้นหมดไม่ต้องขึ้นหมด
ไอ้สองชั้นคนเยอะมากสองชั้นคนเยอะมาก
วางบ้านตู้เย็นนะ
หมดตัวเต็มหมดสองชั้นคนตัวเต็มหมด
ไปบ้านตู้เย็นก็มี
สองชั้นจะตายสองชั้นจะตายสองชั้นเป็นสิบเลย
เป็นไง เดี๋ยวกูเปิดตัวเปิดใจ
ปูเบนหนึ่งปูเบน
มันเจ็บมันเจ็บโดนหัว โอ้โหแม่งเคาะส่วนกูเจ็บเหลือเกิน
ใครใช้บ้านเบนเทนอ่ะ
เอาบ้านเป็นเทียนเลยบ้านตู้เย็น
บ้านสองชั้น
สองชั้นเยอะมากสองชั้นเยอะมาก
เฮ้ยดูหน้าบ้านตู้เย็นเลย
เฮ้ย แพนิคพีเอ็ก เอาบ้านสองชั้นให้ดีถ้าเป็นไปได้เอาให้ดีเอาให้ดี
สี่ตัวเลย
เดี๋ยวบ้านตู้เย็นเดี๋ยวดูให้บ้านตู้เย็นเดี๋ยวดูให้
บ้านตู้เย็นเหลือตัวเดียวนะบ้านตู้เย็น
บ้านข่าวเคลียร์ใช่ป่ะโอเคกำลังไป
ตำรวจตำรวจตำรวจ
รถแม็กเคลียร์ยัง
เคลียร์แล้ว
รถตรงนั้นตายหมด
ดูของนะข้างหน้า
ในแหบในชุดเต็มอยู่ไหนวะ
รอเลยกูรอเลย
ตำรวจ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  นี่กระสุนแบก
เจ็บเจ็บเจ็บ
โดนกลับ
ไอ้แฮบมึงจะทิ้งกูจริงเหรอวะ
มาผมมาเฮ้ยไม่เข้าอีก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 โอ้ยยิงไม่คน ตาย
ตายตาย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูยิงใครไม่โดนเลยวันนี้
สาหร่ายเข้าเหรอคิดแล้วคิดบ้านสาหร่ายแล้ว
เจ็บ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 
มาดันน้ำดันน้ำดันไอ้บ้าน
ให้ยิงกัดให้เอาดิจะตายจะตายแล้วจะตายแล้วเอาเลย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตายยังตายยัง
ตายตายตายแล้ว
โอเครถเบนเทนเอาให้อยู่นะไอ้บ้านตู้เย็นนะเอาให้อยู่
ไอ้ตรงนั้นตำรวจหน้าบ้านตำรวจอยู่คนเดียวพอแล้ว
จะผ่านเลย
จะเข้านะบ้านเน่า
บ้านเน่าบ้านเน่าบ้านเน่ามาวินตัวเปล่า
ดันเยอะดันเยอะนะดันเยอะนะ
ตัวสามตัวสามตัว
ตาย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 มาวินตาย
โอ้โหโปรเทคมันถึงวะมันอยู่ในบ้านตู้เย็น
ทางมีทาง
มาวินมาวินเข้าไปอีก
โอ้โหล่วงหมด
ตายหนึ่ง
โอ้โหแม่งลูกซอง
มีข้างในมี
ตาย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 บวกสิบบวกสิบไอ้เหี้ยเอ้ยสไนอยากบัว
เดี๋ยวยิงให้
ไอ้เหี้ยแม่งยิงรถถังแล้ววะอ่ะกูเอาเลยกูช่วยด้วยนัดนึงกูช่วยด้วยอีกนัดนึงโดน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 
เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนตาย
นี่นี่อยู่นี่นะอยู่บ้านในบ้านที่อะไรก็ไม่
ไอ้ชุดเต็มอยู่พ้นไหนวะ
ง้านี่ไปง้านี่ไปง้าของนี่ไป
ตาย
ชิดกันหน่อยชิดกันหน่อยแถวเริ่มขาดแถวเริ่มขาด
แต่ถ้ากระดิกแต่ถ้าไปแต่ถ้ากระดิก
ไอ้แซมเราถอยมาดูบ้าน
เจ็บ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 
น่าเกิดอีกแล้ว
มะเขือมาเก็ตมะเขือ
มีเอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กระสุนกูจะหมดอยู่แล้วไอ้เหี้ยไอ้ตีถอย
85เกิดอีก
ไม่ชุดเต็มสองตัว
จ่าแล้วจ่าระวังซ้ายมือ
จากไหนจากไหน
ตายไปห้านอนไปห้านอนปะ
ไปหลังมาเก็ต
ห้าตายยัง
โดนหัวโดนหัวโดนหัวแล้วตกมันก็ตายให้มันไม่มียา
โอ้ยใครวิ่งชาร์จหลังมาเก็ตอ่ะ
หลังมาเก็ตมีคนตายเหรอ
มีเพื่อนเรา
เข้าไปแล้วนะ
มาเก็ตเข้าไปแล้ว
ไปทาง
ตอนนี้แถวมันขาดอยู่ตอนนี้แถวมันขาดอยู่อ่ะผมดูสองชั้นคนเดียวนะตอนนี้
ตายตายหลังมาเก็ตตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จ่าหน้าพอสแกนจ่าอย่างนี้ได้ไหม
โอเคโอเค
สกาฟ้า
ไม่มีมุมไม่มีมุม
ตาย
มี
ต้นไม้
ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้เหรอ
แตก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 
ตายตายสวยสวย
รับเพื่อนหน่อยตรงบ้านสามารถ
ไอ้อยู่ข้างล่าง
เอาที่มาวินเอาที่มาวิน เทสเราวนไม้เทสเราวนไม้เทสเราวนไม้ก็ได้วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเพื่อนช่วยได้เพื่อนช่วยได้ ตาย
หัวเก็บไม่ไหว
โอ้ตรงไม้ไหม้นี่คือแบบ นัวนัวเลยอ่ะ โคตรเยอะ
จ่าร้านโล่งเกิดร้านโล่งเกิด
ร้านโล่ง
เอเคอะไรเนี่ยอันนี้ไปใส่เขาได้ไหม
ฮัลโหลตรงหินเกิดตรงบ้านสาลาย
โอเคโอเคโอเคเห็นละเห็นละ
มีอยู่นะ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงตัวมันเขาไหนได้ปะยิงตัวมันเขาไหนได้ปะ
เขาไหนโอเคโอเคล็อกอยู่ล็อกอยู่
เขาแถวไอ้นี่
ฮัลโหลเงียบแป๊บนึงแจ้งจุดให้ตัวเต็มหน้าโพส3ตัวที่เข้าไม้ไหม้หน้าโพส3ตัว
แล้วรอดฟังเผื่อนะถ้ามีคนดันมาจาก85บอกด้วย
ของหลังมาร์เก็ตใครเก็บไปครับ
บนเขาไม่มีเหลี่ยมยิงเลยนะ
มีแต่ปืนแล้วหัวตัวเลย
ไปเลยมันวิ่งไกลมันวิ่งไกล
จ่าย
ไม่ได้เก็บเลยไม่ได้เก็บเลยไม่ได้เก็บ
ตรงไหนตรงไหน
มีเล็กน่ะกระโดดเลยน่ะมีเล็กน่ะผมหมุนให้
เห็นละเห็นละเห็นละ เห็นละเห็นละเห็นละ
เอาที่ไหนมาสองตัวนะ
ไอ้โดนหัวเกิดอะถอยมาถอยมาถอยมา
SVD หน้าเมือง SVD หน้าเมือง
ไอ้หอบหอบตรงไหนหอบ
SVD เหรอ
ใช่ใช่ใช่ เจ็บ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  SVD เจ็บ
เขายิงมันเขายิงมันเขายิงมันเขาก่อน
จะตายแล้วบนเขาโดน
เขาตายแล้ว
SVD อยู่ไม้ไหม้มาเลยหัวใจ
เทพจ่าเปลี่ยน position ได้ปะ
ได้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 เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
กลับไปบ้านขาวดีกว่า
กลับแล้วกลับแล้วถอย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 
บ้านขาวได้แบบบ้านขาว
ดวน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 กันโซน ทำแผนบีกันโซนบ้านขาวปฏิบัติ
เทพจ่า85ตัวยิงสวย
จะตายละ ไม่รู้ระยะว่ะ กูโดนหัวโดนหัวแต่ไม่ตาย ไอ้เหี้ย blind shot หรือว่าตายวะ
จ่าเราล็อกหน้าคนนั้นหน่อย
ไม่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใครได้มาเล่นอู่กับผมหน่อยเดี๋ยวอู่คนเดียวเอง
SVD อยู่หน้ากูเดี๋ยวกู SVD ให้พวกมึงไม่ต้องกลัว SVD พวกปล่อย
ใครเกิด
ไอ้เหี้ย SVD หน้า SVD เลยวะ
ไม่คนละที่คนละที่จะโดนคนละที่
ไอ้โฟกัสไอ้ตัว SVD อ่ะเดี๋ยวหน้าโพส
ไอ้เหี้ย กูนอนอีกแล้วกูนอนอีกแล้ว เฮ้ยกำแพงชิดบ้านขาวมาแล้ว
ตัว M4
โอเคแล้ว
ดินแดงมีดินแดงมีหลังอู่ไม่ไหวรีบบอกนะ โอเคสวย โอ้โหโอ้โหเสียงปืนเฮียอะไรเยอะแยะวะน่ะ
บ้านสลายบ้านสลาย
โอเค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 
แล้วยังไงเราเล่นไม่ได้เราโดนปิดทั้งหมดเลย
บอกว่ารัก ไม่อยากฟัง พูดทำไม เมื่อเธอต้องเลือกเขาอยู่แล้ว ฉันเข้าใจ โว้
กูหลุดไปก่อนเลย ไม่มาไม่มีดิดเลยไหม